I สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับเจอกันช่วงเย็นเหมือนเดิมวันนี้กรินทำปลาอดอีอบนะฮะปลาอดอีอบก,กินกับผักนะฮะกินกับผักกินง่ายๆบ้างครับ <c> เ <oughs> มนูปลาก็ทำให้กินแบบว่ากินสบายๆหน่อยสบายท้องหน่อยหนักบ้างเบาบ้างพี่น้อง <c oughs> บางวันก็กินมื้อหนักกินข้าวกลินถ้าเป็นกินกับข้าวกับข้าวไทยก็เลกินสองจานสามจานเนีัยคือกินเยอะอะไรแต่ถ้ากินกับข้าวหลังก็คืออย่างเงี้ยก็กินผักกินอะไรไปก็โอเคมันเป็นมื้อเย็นโดยพี่น้องเรามันจะไม่ได้กินอะไรหนักพักไหน ไม่ได้ลดความอ้วนใช่ไหนะ <laughs> ไม่ได้ลดหรอกเพียงแต่ว่าเออเราก็กินแบบว่าเ,ออเ,ออเราเออเราเจอคนที่ไม่ค่อยได้ออกไปลังกกำลังกายน้อยอะไรอย่างเงี้ย You all right, hmm. What is you You're code or not code? It's good. All right, move. ปลาโรลลนี่มันเป็นปลาแบบอีกสายพันธุ์หนึ่งพี่น้องนี่มันมาจากนิวซีแลนด์เป็นเกรดดีอ่ะมันเป็นปลาเกรดดีมันไม่เหมือนปลาโรลลี่ที่เขาเอาไปย่างแถวร้านบุฟเฟ่หมูกระทะบ้านเราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพี่น้องอันนั้นเนื้อมันจะเป็นยุ่ยๆแต่เนื้อเขาจะแน่นๆแล้วจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอออหอมอนะฮะไม่ไม่ข่าวนะฮะแต่อหอมอร่อ,อยามาจากนิวซีแลนด์ แล้วปลาแบบนี้มันจะเป็นปลาที่ไม่ได้เป็น mm. şey, ปลาเลี้ยงนะฮะเป็นปลาที่มาจากธรรมชาติเป็นปลาจากธรรมชาติแล้วเขาจะเขียนไว้ตรงตรงแพ็กเกจมันมีหลายอย่างปลาบานี้ลาเรยมีแบบปลาเลี้ยงมีแบบปลาจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนี่ของที่มันส่งมาจากนิวซีแลนด์ น่งแดลเขาก็ดังเรื่องนปลาไอหอยเมงผู้พวกล็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเขาคุนชื่อ

What about now, the COVID from Australia? Okay or what? Or not okay? Or somewhere, or right. you see the new one? Very bad in Victoria. Mm -hmm. And not too bad where we are. Where? Newcastle. Oh, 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 Just Sydney bad. Oh, only Sydney. Yeah. Mm -hmm. Great right way to finish the game, and uh, you, uh, you leave us in style. You played fantastically over the last couple of nights, So, of course, the lecturing we take up. Fantastic, thank you. And uh, well done, though. You played uh, extremely well through the night. We hope those levels have remained well -drawn. How and the government, government in, in, yeah. uh, in yeah, Italy, they, we they, what have they have to, have to, to do something. in the At the start ball. of the show, yeah. you said that at yeah. a party, you'd like to have a pignata. ผม e ้องใส่ห hmm. น mm ้ากาก s ละสังคมที่ติดแต่ควรจะทำแบบนั้นเพราะ b e c a u s ผมเห็นทุกประเทศ r y t ท e แบบนั้นลุงบอกว่าเขาก็โดนอารม์ให้ใส่แม็กล้างมือล้างมืออะไรกันสุดฤทธิสุดเด็ดแล้วก็ไปแถวทาวิกตอรียทางอะไรนั่นะแต่ทีนี้ โดยความที่ฝรั่งเขาไม่เคยไม่เคยใส่อะไรกันเท่าไหร่เขาก็แล้วเขาก็มีการต่อต้านากันนั้นพี่น้นองคือเรื่องใส่แมสใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับขเขาเขาถือว่ามันกำจัดเสรีภาพอะไรกำหนดเสรีภาพเขาอะไรอ You think is how long? Everything become okay? No, you say. Maybe next year. Next year. ถามลุงบอกว่าเมื่อไหร่โควิดมันจะหมดไปจากอบคทีเลียเขาบอกว่าน่าจะเป็นประมาณปีหน้านั่นนะทีนี้ก็อยู่กันแบบ ล้าก,ก,กลัวไปก่อนนี่นอ้องเลยกลับเมืองไทยก็ไม่ได้ก็ <c oughs> <c oughs> ไปว่ามาเมืองไทยเราก็ถือว่าโชคดีถือว่าโชคดีเนี่ยับนุ่นหมดไปอย่าให้กลับมาอีกเลยบ้านเราเมืองเราจะยิ่งงบประมาณน้อยอยู่ ไม่มีเงินมาเยียวยาประชาชนแค่ห้าพันที่ผ่านมาก็โอ้โหจะไป็ค่ากันตาย <laughs> ที่ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องทานข้าเย็นพบปากทักทายพี่น้องทุกคนเหมือนเดิมนะฮะก็ ใครชอบคนีมิก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กลินด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย